สาธุค่ะ สัมมาอะระหังภาวนาทุกวันค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็อนุโมทนาด้วยนะคะ คำว่าสัมมาอะระหังนะคะ เป็นพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เวลาที่เรานะคะบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังนะคะ เป็นการฝึกสมาธินะคะ โดยการฝึกกรรมฐานนะคะ ทำให้จิตของเรามีฐาน ทำให้จิตของเรามีกำลังค่ะ พอเวลาที่เรานะคะเติมบุญนะคะ เติมสัมมาอะระหังเข้าไปในจิตของเรานะคะ ก็จะไปจูนกับคลื่นของบุญนะคะ จูนกับคลื่นของกระแสบุญเป็นพลังงานดีๆนะคะ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จากที่ดีน้อยนะคะ ก็ค่อยๆดีมากขึ้นนะคะ จากที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องหมั่นนะคะ บริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการชะล้างจิตนะคะ ให้จิตอยู่กับบุญนะคะ ให้จิตเกาะเกี่ยวอยู่กับกระแสบุญตลอดนะคะ เมื่อจิตเราเป็นบุญนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาสู่จิตเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ เจี๊ยบก็ต้องอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่ฝึกนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบก็ฝึกด้วยนะคะ ทุกวันนะคะ ก็ให้เรานะคะดีไปด้วยกันในทุกวันและทุกคนเลยนะคะ ก็ให้ได้มีประโยชน์เกื้อกูลกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สาธุค่ะ